สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเข้าครัวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ด ซุปหน่อไม้ส้มกับ ขัวไตไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อค่ะ แต่สิซุปแต่สิเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มก่อนเด้อค่ะขัวพริกก่อนค่ะ ขัวพริกให้หอมก่อนเนาะค่ะ สิเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มก่อนเนาะค่ะเนาะ ขัวพริกให้หอมก่อนจั่งค่อยไปตำเนาะค่ะ พริกหัวหอมกระเทียมที่เราขัวได้ที่แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คืออยากกินหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ถึงคืออยากกินซุปหน่อไม้ส้มถึงอยากกินแกงขัวหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปจักสองช้อนชาเนาะค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะชูรส ตามความชอบค่ะ ปลาดุกแดดเดียวเขาเหลือส่ำนี้เนาะค่ะเขาสิตำใส่นำกันเลยค่ะ ดัดแปลงเอาค่ะ อันใดเหลือนิดน้อยก็ดัดแปลงเป็นเมนูใหม่กินไปค่ะเจ้าข่อยบ่เบื่อกับข้าวค่ะอยู่ต่างประเทศ อาหารอิสานบ้านเฮาจังอยู่ท้องค่ะพี่น้อง บ่ได้ซดน้ำซดหนองบ่อุ่นท้องเลยล่ะค่ะทางนี้ ก็บ่ได้กินเผ็ดกินกับข้าวบ้านเฮานี่ มื้อนี้สิเฮ็ดสองเมนูค่ะ ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาดุกแดดเดียวที่เหลือเนาะค่ะ ตอนหนึ่งก็ได้เอามาตำใส่กันเลยค่ะ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดอง อันนี้ต้มล้างต้มเรียบร้อยเลยเด้อค่ะนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำให้มันเข้ากันก่อนค่ะ ใส่ปลาร้าค่ะ จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าหน่อไม้ส้มเขาดองเค็มมาแล้วค่ะ น้ำปลาจักหน่อยค่ะซีมรสเอาค่ะเดี๋ยวมันสิเค็มค่ะ ชูรสเขาใส่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่มักกันซุปใส่ปลาเด้อค่ะก็ซุปแต่หน่อไม้ส้มก็ได้ค่ะคั่วพริกก็แซ่บคือกันค่ะ ซีมรสเบิ่งค่ะ อือแซ่บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตำแล้วจังค่อยสิลงไปเก็บสะระแหน่มาโรยหน้าเนาะค่ะใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอมใบหอมเรานี่แหละค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดสองเมนูค่ะพี่น้องคืออยากหน่อไม้ส้มทั้งสองเมนูเลยค่ะ สิเฮ็ดขัวไตไก่ใส่หน่อไม้ส้ม กับซุปหน่อไม้ส้มนี่แหละค่ะเพราะว่าซื้อหน่อไม้ส้มมาสองแพ็คเนาะค่ะ มันได้สะระแหน่ให้เข้ากันคักเลยค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะหนึ่งเมนูค่ะ จัดใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเจ้าค่อยสิลงไปเก็บสะระแหน่มาโรยหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ซุปใส่อั่น ปลาดุกแดดเดียวเฮานี่แหละค่ะ ปลาดุกแดดเดียวเหลือตอนหนึงก็เลยเอามาตำใส่กันเทะแซ่บเฮงนัวเข้ากันคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ มาเบิ่งเมนูที่สองกันเลยค่ะพี่น้องขัวไตไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะค่ะ กระทะฮ้อนแล้วค่ะ ขัวใส่กระทะนี่แหละค่ะง่ายดีไตไก่เฮาล้างทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมที่เราตำไว้นี่แหละค่ะ พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อจากนั้น หัวหอมทุบข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะใบมะกรูดสีกได้จักหน่อยค่ะ ใบมะกรูดก็อัดแข็งมาขายเนาะค่ะ หน่อไม้ส้มค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะใส่เป็นของคนจีนนะคะหน่อไม้ส้ม ปรุงรสค่ะผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนชาค่ะ ชูรสสองช้อนชาเหมือนเดิมค่ะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เกลือจ้า น้ำปลาจ้า กะเอาค่ะพี่น้องตามปากเขากินละค่ะปากว่าแซ่บก็แซ่บค่ะ น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะไม่ใส่เยอะนะคะน้ำปลาร้า พอค่ะสำเร็จ เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาแดกหลายมันสิ กินปลาแดกหนึ่งดับน้ำไม่สมไหมค่ะ คั่วเข้ากันเลยค่ะบัดนี้ คนให้เครื่องเข้ากันแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปคั่วนำเลยค่ะ หน่อไม้ดองนั่นเอง รอกระทะฮ้อนเนาะค่ะพี่น้อง ฮ้อนซ่าซ่า ผักอีตู เด็ดมาไว้แล้วค่ะผักอีตูนี่เขาได้เด็ดยอดที่มันแตก อันเขาเด็ดยอดมันออกมาเนาะค่ะเด็ดเล็มเล็มยอดมันนะคะให้มันแตก เป็นสีกเป็นสีกแตกต้นแตกอันนั้นหลายๆเนาะค่ะนี่ได้มากำนึงกับสิใส่น้ำกันนี่แหละค่ะตอนสุดท้ายค่ะ ถ้าเป็นเราถึงผักอีตูอันขัวใส่หน่อไม้ส้มนี่เข้ากันค่ะพี่น้องหอมคักขาดบ่ได้เลยล่ะ ร้อยห่อนก่อนค่ะจะขาวค่ะ จะพี่น้องคั่วอีกเทื่อนึงค่ะว่าหันแก๊สมันห่อนซ่าเนาะค่ะ แก๊สไฟฟ้าฝรั่งมันห่อนซ่า สิเห็นคั่วแบบน้ำเพราะเอาเจาะนี่นะคะพี่น้องก็ได้สดน้ำจักหน่อยเนาะค่ะ เจเดนก็กินเด้อพี่น้องผู้ใดแกงให้เพิ่นแกง
สวัสดีค่ะ
อืมแกงให้เพิ่นแกงแบบบ่ใส่พริกเนาะค่ะเพิ่นก็กินง่ายง่ายน้ำแม่คันแซ่บ หน่อไม้ส้มนี่กิน พุ่นจกข้าวเหนียวเองพุ่น หน้าหนูทำไมแดงใครทาอะไรให้
พี่ไผ่
อืม เอาข้าวเหนียวมันร้อนลูกอันนี้อะ
ข้าวเหนียวร้อน ค่ะ
กินน้ำแม่แม่เฮ็ดกะมันบ่เผ็ด นั่น อืมพุ่นน่ะ เอ้ยแกงหน่อไม้ส้มก็กินวะนี่แม่
แซ่บมากมาก
พุ่นน่ะเอาซดน้ำดู เฮ็ดให้เพิ่นบ่เผ็ดเนาะค่ะใส่ไตไก่แต่ไตไก่เพิ่นบ่กินเพิ่นสิจ้ำบ่ข้าวเหนียวจ้ำน้ำก็เพิ่น กินหน่อไม้ส้ม โอเค
มีแห้ง click the like button.
โอ้ ย เออ อืมเหมือนกับพี่น้องครัวจักรอบเนาะค่ะ เจ๊เด่นก็กินได้ค่ะพี่น้องขัวให้นางแบบบ่ใส่พริกจ้ำน้ำเพิ่นเอาข้าวเหนียวจ้ำเพิ่นก็แล้วแรงแล้วค่ะแล้วหัวแล้วหางแล้วค่ะลูกเหลือแต่แม่ กับน้องไผ่บัดนี้ ป๊าป๊ากินขนมปัง จากนั้นเขาก็สิ น้ำล้างครกนี่แหละค่ะจากตำพริกนี่ค่ะเทลงไปค่ะ อืมจะเสียบค่ะ
อ่า
สามีบ่กินน้ำได้ค่ะจังสิ รอเดือดค่ะ เดือดแล้วค่ะพี่น้องซีมรสกันเลยค่ะ เดือดแล้วจ้าซีมรสลงเลยค่ะได้ รสชาติพอดีไปเนาะ
เขาเนี่ย
ไก่
ทำไมยัง
ขาดจางหน่อยหนึ่งจ้ะ
ทำไม
สิเติมน้ำปลาเนาะจ้ะ นี่ค่ะได้ที่แล้วบัดนี้ ใส่น้ำหลายๆค่ะแกงน้ำไม่สมใส่ไตไก่ สดน้ำโกโก้มีแห้งยาวๆจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดไว้นี่ว่าแม่นกินมื้อเดียวเบิดเด้อค่ะเฮ็ดไว้เพื่อมื้ออื่นน้ำเนาะค่ะเนาะ เพื่อมื้ออื่นเลิกงานมา กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงมื้ออื่นอีกพู้นล่ะค่ะเฮ็ดไว้เที่ยเดียวบ่ต้องมาเฮ็ด ดูเนาะค่ะเนาะ เลิกงานมาก็ได้กินลูกเต้าเลิกเรียนมาก็ได้กินน้ำค่ะ แต่สามีเราบ่กินน้ำหรอกค่ะเรากินขนมปังแล้วค่ะ เลิกงานมาเนี่ยเวลาจอนเที่ยงเขาก็สิได้มีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะ อุ่นไมโครเวฟกินแล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะกลับมาจากทำงาน ปิดเตาเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลักลงไปด้วยค่ะนี่สำคัญค่ะ ใบไผ่ตูนี่มีน้อยกับหอมคือกันค่ะ เพราะว่าปลูกไว้มันบ่ทันใหญ่เนาะค่ะนี่เด็ดแกมให้มันแตกกอซื่อๆค่ะ ปิดเตาแล้วเนาะค่ะ
Mama, jetzt kochen. Komm, Mama.
Ja, gleich fertig, Schatzi.
Mama, kochen.
นี่
Jetzt komm, Mama.
หอมๆค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะสดนำกันค่ะ ไตไก่แกงไตไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะค่ะ แกงคั่วไตไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ซุปหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ มื้อนี้สองเมนูค่ะเฮ็ดไปเพื่อมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเลิกงานมาสิได้กินเลยค่ะ พี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นำเลยค่ะ อีสานในต่างแดนบ้านเฮาได้กินอาหารบ้านเฮาก็แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ